สวัสดีทุกคน ตอนนี้ Brookhaven ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วในคืนวันศุกร์เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนน่ะ บอกเลยว่า Brookhaven อัปเดตเกือบเที่ยงคืน หรือประมาณห้าทุ่มครึ่งนั่นแหละทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะไม่อัปเดตแล้วนะ เพราะว่าในครั้งนี้ Brookhaven อัปเดตดึกมาก มาดูกันว่าครั้งนี้ Brookhaven อัปเดตอะไรบ้าง บางคนเนี่ยก็จะรู้แล้ว เพราะว่าได้เข้ามาเล่น แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพี่นิวก็จะมาบอกให้ละเอียดเลยว่า Brookhaven เนี่ยมันมีการอัปเดตอะไรบ้างในครั้งนี้ สิ่งแรกที่อัปเดตเลยคือ Daycare คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Brookhaven เนี่ยมันก็เริ่ม renovate สถานที่แต่ละสถานที่แล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ Brookhaven เนี่ยได้ทำการอัปเดต Daycare แล้วทุกคน และนี่คือ Daycare แบบใหม่โอ้โหเปลี่ยนไปเลย คือจะบอกว่าต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวขึ้นรูปแบบเก่าให้ดูนะ อันนี้คือแบบเก่า เหมือนกับว่ามันดูเป็น daycare ที่ดู modern ขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยขึ้น เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรไปบ้างไปเลย แค่ด้านหน้าก็ดูหรูหราแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนี่พอเดินเข้ามาด้านใน ภายในด้านในเนี่ยมีความเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะทุกคน มันดูโล่งๆดูสะอาดตาขึ้นนะ แล้วก็สีสันไม่ได้ฉูดฉาดเท่าอันเดิม ก็จะมีแบบเป็นเปลเด็กแบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นพ็อปขวดนมนะ นี่เราสามารถหยิบพ็อปขวดนมขึ้นมาดื่มได้แบบนี้ แล้วก็มีที่นั่งก็อย่างว่าแหละมันคือ daycare นะ หรือว่าสถานที่รับเลี้ยงเด็ก ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เนี่ยมันก็ต้องเหมาะกับเด็กนั่นแหละ เดี๋ยวเราวาง baby เข้าไปแล้วกันนะ นี่วาง baby เข้าไปแบบนี้ โอ้โห น่ารักมากทุกคน แล้วก็วางเด็กผู้หญิงเข้าไปหน่อย <laughs> จะบอกว่าเออมันก็ดูน่ารักดีนะ และนี่คือชั้นแรกของ daycare รู้สึกว่ามันมีชั้นสองด้วยนะ ซึ่งก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าอันเก่าเนี่ยมีชั้นสองไหม แต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน คือจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีทางเข้าเลยทุกคน เห็นไหมว่าไอ้ตรงด้านข้างนี้เนี่ยมันก็มีทางเข้าเหมือนกัน เหมือนกับว่าเป็นประตูที่ทะลุออกมาตรงสนามเด็กเล่น สังเกตไหมว่าตรงพื้นสนามเด็กเล่นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะ พื้นมันเปลี่ยนไปอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าชั้นสองมันมีอะไรบ้างอ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองอะนะ ก็จะบอกว่าชั้นสองนี่ก็เหมือนชั้นแรกเลย <laughs> ชั้นสองก็คือแบบไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ นี่เลยก็จะมีเปลเด็กอะไรแบบนี้นะ อย่างที่บอกนะมันคือสถานที่รับเลี้ยงเด็กหรือว่า daycare ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นั่นแหละเป็นเด็กหมดเลย เหมือนกับว่าชั้นสองเนี่ยมีโต๊ะทำงานด้วยนะ น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่นะ เออประมาณนี้ สามารถหยิบเอกสารขึ้นมาดงมาดูได้แบบนี้ แต่จากการที่สำรวจชั้นสองแล้ว มันก็อืมมันก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ มันก็มีแค่นี้แหละ มีเท่าที่เราเห็นนี่แหละ เออ มันก็ไม่มีอะไรอะแต่เราก็สามารถเอาพ็อปเด็กทารกเนี่ยมาแปะๆใน daycare ได้นะ เออ มันก็ดูน่ารักดีนะ นี่สมมติเราจะอุ้มใช่ไหม เราก็ทำการกดมาอุ้มแบบนี้ มันก็น่ารักดีนะทุกคน ก็นั่นแหละจากการที่สำรวจแล้ว มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร อ่ะแล้วตรงนี้มันก็จะมีเหมือนเป็นบ้านเด็กเล่นอะไรอย่างงี้เออก็ดูน่ารักดีหรือถ้าเกิดใครอยากแบบว่าเอออยากตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็เอาพวก prop เกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยเข้ามาแปะๆก็ได้นะทุกคนนะหรือไม่ก็เอาพวก prop เด็กทารกอะไรเงี้ยมาแปะๆเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีเดี๋ยวเราออกไปดูด้านข้างกันดีกว่านะนี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคือจะบอกว่ามันแตกต่างจาก daycare อันเก่าสิ้นเชิงเลยอะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะทุกคนนะเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย Brookhaven เนี่ยก็ค่อยๆ renovate สถานที่แต่ละสถานที่จนเกือบจะครบแล้วเวลาเราเดินผ่าน daycare นี่คือบอกเลยว่าไม่คุ้นตาเลยทุกคนบอกเลยว่ามันไม่คุ้นตาจริงๆนะแต่จะบอกว่า Brookhaven เนี่ยไม่ได้อัปเดตแค่ daycare นะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาอีกนั่นก็คือพวก prop นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตรง prop กันคือจะบอกว่าตรง prop เนี่ยรู้สึกว่า Brookhaven เนี่ยอัปเดตมาเยอะเหมือนกันแต่ Brookhaven ก็ไม่ได้บอกนะว่าอัปเดต prop เข้ามากี่ชิ้นแต่เท่าที่พี่นิวกดดูเนี่ยนี่เลยให้ทุกคนเนี่ยไปที่ prop ป้ายนะนี่ prop ป้ายนี้นะกดเข้าไปเลยจะเห็นว่ามันมีเพิ่มเข้ามานะทุกคนนะเนี่ยไอ้แผ่นป้ายฟ้าๆคืออะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองไปแปะดูนะเอ่อจากการที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นแผ่นเอ่อดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันคืออะไรเป็นแผ่นโปรเจคเตอร์เหรอแล้วก็อีกแบบนึงก็เป็นแผ่นเหมือนกันแต่ว่าคนละลาย <laughs> อ่าแล้วก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกับว่าเป็นแผ่นโปรเจคเตอร์อ่ะพี่นิวว่าใช่แหละเนี่ยประมาณนี้ทุกคนถามว่ามันก็เท่ดีนะแล้วก็อันนี้อันนี้ชอบมากทุกคนเนี่ยไม่คิดว่า Brookhaven จะเอาเข้ามานะนี่เลยเหมือนกับว่าเป็นรอยอ่ะเป็นรอยเหมือนประมาณว่ารอยอุบัติเหตุอ่ะเออเหมือนกับว่ามีการแบบว่ารถชนอะไรกันแบบเนี้ยก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเดี๋ยวเราลองนอนลงดูนะปึ๊บ <laughs> ทำไมพื้นสั่นเลยเดี๋ยวเอาใหม่นอนท่าใหม่ท่านี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นรอยสเปรย์เวลาที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยทุกคนนะเออไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนสีได้ไหมนะจากการที่ดูเนี่ยเปลี่ยนสีไม่ได้นะทุกคนนะและ prop อันต่อไปที่อัปเดตเข้ามานั่นคือ prop นี้ให้ทุกคนเนี่ยไปที่หมวด prop โต๊ะเตียงตู้เก้าอี้ที่นอนนะนี่คลิกเข้าไปเลยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเห็นว่ามันมีเป็น prop เก้าอี้หรือว่า prop บัลลังก์มันคือเก้าอี้บัลลังก์อะทุกคนดูดิคือสามารถเปลี่ยนสีได้นะรู้สึกว่ามันมีสองแบบสองแบบด้วยกันแต่ว่ามันมีให้เราเลือกสองแบบไงนี่ไงแต่จากการที่ดูลักษณะเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนะต่างกันแค่สีหรือยังไง <laughs> ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเหมือนกันนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้บอกเลยว่าอย่างเท่มีเก้าอี้บัลลังก์เข้ามาแล้วเหมาะมากๆเลยถ้าเกิดใครแบบว่าลองสร้างแบบพระราชวังอะไรงี้นะแล้วต่อไปให้ไปตรง prop หมวดแต่งรถนี่คลิกเข้าไปเลยทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องเลื่อนลงมาสุดนะอันใหม่ๆเนี่ยมันอยู่ด้านบนอันเนี้ยอันนี้มาใหม่จะบอกว่าชอบมากเลยอันเนี้ยมีแบบสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะทุกคนนี่ถามว่าเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีไม่ได้นะเพราะว่ามัน fix สีมาให้อยู่แล้วพี่นิวชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่ว่ามันสามารถคลิกได้เนี่ยแล้วมันก็มีไฟแบบแบบแบบเนี่ยมันสำหรับแบบว่าเอาไว้แต่งรถนั่นเองทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลองเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วกันนะนี่เอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาใช่ไหมทุกคนคราวนี้พี่นิวเปลี่ยนเป็นคันสีขาวดีกว่านะเราเอาไฟสีสีแบบนั้นน่ะลองมาแต่งนะแปะตรงนี้ได้ไหมนี่แปะด้านนี้ แล้วก็เอาสีน้ำเงินแปะตรงตรงแฮนด์รถอ่ะสีเหลืองสีเหลืองแปะตรงแฮนด์รถเหมือนกันแบบนี้อ่ะแล้วคราวนี้เราลองเปิดไฟนะนี่โอ้โหอย่างเท่ โอ้เท่ทุกคนนะลองเอามาแปะด้านหลังอีกนะเนี่ยประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเปิดไฟนะฟึบฟึบอ่าเปิดหมดทุกดวงเลยนะตอนนี้นี่เลยมาดูกันจะเป็นแบบนี้นะคะนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกลางคืนให้ดูตอนนี้เปลี่ยนเป็นกลางคืนนะโอ้โหทุกคน โอ้สว่างดูสวยเลยนี่บอกเลยว่าต่อให้เราขับในที่มืดเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีไฟปิ๊บปิ๊บเขาเรียกว่าไฟปิ๊บปิ๊บแล้วกันนะนี่โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามถ้าเกิดเราเอาไปแต่งรถยนต์เนี่ยก็ยิ่งสวยนะแต่ว่านี้พี่นิวลองแต่งรถมอเตอร์ไซค์ดูนี่เลยมันก็จะเป็นลักษณะนี้มันทำให้แบบว่ารถเราดูมีสีสันแล้วต่อไปให้ไปที่หมวดของพวกคอมพิวเตอร์นะในหมวดคอมพิวเตอร์เนี่ยมีพ็อปเข้ามาใหม่บอกเลยว่าพ็อปที่เข้ามาใหม่เนี่ยพี่นิวชอบมากเพราะว่ามันคือหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์เข้ามาทุกคนนี่หุ่นยนต์มีหุ่นยนต์เข้ามาเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีได้นี่เป็นตัวเล็กนะแต่นี้เป็นตัวใหญ่เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่นี่มีสองไซส์มีสองไซส์ด้วยกันนะโอ้โหมีหุ่นยนต์เข้ามาแต่เสียดายเหมือนกันที่แบบมันไม่มีปุ่มอะไรให้เรากดน่ะเออถ้าเกิดมันสามารถแบบมีปุ่มให้เรากดแล้วหุ่นยนต์ขยับได้อะคือเจ๋งเลยอะเออใครจะไปคิดว่า Brookhaven จะมีพ็อปหุ่นยนต์แล้วต่อไปให้ไปที่พ็อปของพวกค้อนพวกขวานหรือพวกไฟฉายนะอาคลิกเข้าไปเลยสิ่งที่อัปเดตเข้ามานั่นก็คือพ็อปอันนี้ทุกคนเหมือนกับว่าเป็นไอ้เนี่ยเป็นพ็อปจานสีอ่ะเป็นพ็อปจานสีนะทุกคนนะซึ่งก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะเมื่อกี้มันเป็นสีแดงใช่ไหมอันนี้พี่นิวก็เปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีด้านในให้เราอันต่อไปให้ทุกคนเนี่ยไปที่หมวดพ็อปของพวกถังขยะพวกไม้ถูพื้นอะไรอย่างงี้นะอาคลิกเข้าไปสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นคือถังขยะมีถังขยะเข้ามานะทุกคนนะมีพ็อปถังขยะเข้ามาแล้วแล้วมันก็ได้มีหมวดพ็อปเข้ามาใหม่ด้วยนั่นคือหมวดพ็อปพวกจักรยานนี่พวกจักรยานพวกสเก็ตบอร์ดมีสเก็ตบอร์ดนะแล้วก็มีอันเนี้ยเหมือนเป็นเออสกูตเตอร์นะแต่ว่ามันคือพ็อปมาทุกคนนะนี่เห็นไหมแล้วก็มี wheelchair ด้วยแล้วก็มีแบบว่าเป็นพ็อปจักรยานแบบนี้แบบเป็นจักรยานนอนนะเออมีทั้งนอนแล้วก็มีทั้งตั้งนะโอ้โหอย่างเท่เลยรู้สึกว่าพ็อป wheelchair นี่คือสามารถนั่งได้นะนี่พ็อป wheelchair สามารถนั่งได้จริงแต่แต่ว่ามันไม่สามารถขยับได้จริงถ้าเกิดอยากใช้ wheelchair จริงๆเนี่ยก็ให้ทุกคนเอา wheelchair ออกมาแบบนี้ <laughs> ก็ให้ทุกคนเอา wheelchair ออกมาดีกว่านะเออแต่ว่านี่มันเป็นแค่เป็นแค่พ็อปนะมันก็คือหมวดพ็อปที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆจากการที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าก็มีพ็อปเข้ามาใหม่ประมาณเท่านี้นะตื่นเต้นกับพ็อปใหม่เหมือนกันเนี่ยมีหุ่นยนต์นะแล้วก็มีไฟแต่งรถกระพริบกระพริบสวยดีแล้วก็มีที่นั่งบัลลังก์อะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบว่าชอบมากสรุปแล้วการอัปเดตครั้งนี้สิ่งที่ตื่นเต้นนั่นคือ prop แต่ว่า daycare รู้สึกว่า daycare เนี่ยมันก็เปลี่ยนนะแต่ว่ามันก็แค่เปลี่ยนแบบ remodel นะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษซึ่งพี่นิวเนี่ยก็อยากให้มันแบบว่า มีการที่แบบว่าป้อนนมเด็กได้ หรือไม่ก็อาบน้ำเด็กได้อะไรแบบนี้นะ แต่รู้สึกว่ามันไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ ถ้าเกิด Brookhaven มีการอัปเดตอะไรอีก ก็จะรีบมาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกัน บ๊ายบายค่ะ ก่อนจะไปพี่นิวเนี่ยได้ทำการวางพ็อปอันนี้รอบๆสระว่ายน้ำเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวอ่ะจะลองเปิดนะ แบบว่าเปิดให้ไฟมันแวบๆๆแบบเนี้ยรอบๆสระว่ายน้ำมาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการเปิดไฟครบทุกดวงแล้ว มาเดี๋ยวคราวนี้จะลองปรับเป็นกลางคืนให้กับทุกคนได้ดูกัน ฟึ่มมาดูกัน โอ้โห นี่คือสภาพของการที่เราวางไฟแต่งรถไว้รอบๆสระว่ายน้ำบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบสวยมาก เหมาะกับการที่เราเนี่ยจะไปตกแต่งสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นแบบปาร์ตี้สระว่ายน้ำนะ โอ้โห บอกเลยว่าพ็อปนี้ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด